สวัสดีครับเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok M Eternal Love ทุกคนนะวันนี้เราก็จะแนะนำตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับของกิจกรรมประจำเดือนกันยายน ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่า มีอะไรน่าสนใจบ้างนะ สำหรับกิจกรรม นะประจำเดือนกันยายนนะครับเราก็ เข้ามาที่หน้ากิจกรรมนะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของกิจกรรมประจำเดือนกันยายนนะครับนะหัวข้อหลักก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยังมีอยู่นะสำหรับกิจกรรมตีมอนนะครับทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะ อ่ะต่อมาเราก็ไปดูแท็บต่อไปนะครับสำหรับแท็บนี้นะ ก็จะเป็นกิจกรรมการปลดล็อกนั่นเองนะครับเมื่อผู้เล่นปลดล็อก ตามระดับของเลเวลได้แล้วนะก็จะได้รับรางวัลหรือไอเทม มาเก็บสะสมไว้นั่นเองนะครับ สำหรับบัตร voucher นะครับที่ใช้ตีบวก ของอุปกรณ์สวมใส่ประจำเดือนกันยายนนั้น ก็จะเป็นบัตรตีบวกแปดนะครับนะ แล้วก็ถ้าใคร อยากจะปลดล็อกของรางวัล แถวล่างนะครับนะที่มันล็อกอยู่นะ ก็จำเป็นจะต้องเสีย หกสิบแปด บี ซี ซี คอนเพื่อทำการปลดล็อกนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นร้านค้า กิจกรรมนะของเดือนกันยายนนั่นเองนะเมื่อเพื่อนๆสะสมไอเทมกิจกรรมแล้วนะครับก็เอามาแลก ไอเทมที่เรา ต้องการใช้งานนะในร้านค้ากิจกรรมได้นะครับ สำหรับไอเทมที่มีให้แลกในร้านค้ากิจกรรมก็ เหมือนกับทุกๆเดือนนะครับนะ ก็จะมีกล่อง gift box นะครับกล่อง gift box ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องสุ่ม costume นะโดยไอเทมที่ใช้แลกนั้นนะครับจำเป็นจะต้อง ได้รับจากกิจกรรมตีหมอนนั่นเองนะครับ สำหรับ costume นะ costume ประจำเดือน เอ่อกันยายนนะครับก็จะเป็น costume ชุดนักเรียนนั่นเองนะ นี่นะครับในส่วนของคุณสมบัติ ชุด costume ตัวนี้นะฝากสมุดจะได้รับ Max เอช พี บวกสองร้อยนะครับ ปลดล็อกจะได้รับพลังโจมตีทางกายภาพบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังโจมตีเวทมนต์บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ ต่อมาก็จะเป็นบัตร ส่วนหมวกนะครับนะ สำหรับ ไอเทมอุปกรณ์ส่วนหมวกนะก็จะมีตามนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้อยากแลกไอเทมอะไรนะในร้านค้าในร้านค้ากิจกรรมประจำเดือนกันยายน ก็ อย่าลืมเข้าร่วมกิจกรรมนะครับนะเพื่อเก็บสะสมไอเทมแล้วก็นำมาแลกนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดู แคปซูลนะครับแคปซูลส่วนหมวก นะประจำเดือนกันยายนว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง อันนี้ผมก็กดให้ดูผ่านๆนะครับสำหรับ ไอเทมหรืออุปกรณ์สวมใส่ส่วนหมวกนะที่มีในคอสในแคปซูลนะครับ ก็มี ไอเทมส่วนหมวกที่น่าสนใจอยู่มากมายนะดังนั้นถ้าเพื่อนๆสนใจอะไรก็ อย่าลืมเข้าร่วมกิจกรรมนะครับแล้วก็แลกแคปซูลมานะ นะสำหรับไอเทมในแคปซูลนะครับก็ จะมีประมาณนี้นะ กิจกรรมต่อมานะครับก็จะเป็นกิจกรรมบิงโกเหมือนกับทุกๆเดือนนะเพื่อนๆก็ไปเก็บสะสมไอเทมที่ใช้ปลดล็อกตารางบิงโกได้จาก กิจกรรมปลดล็อกตรงนี้นะครับก็จะมีไอเทมไว้ให้นะเพื่อนำไป ปลดล็อกกิจกรรมบิงโกนั่นเองนะครับนะ สำหรับไอเทมที่น่าสนใจในกิจกรรมนี้ก็จะมีแคปซูลนะครับ แคปซูล headwear นะอุปกรณ์ส่วนหมวกนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูแคปซูลระดับ R ก่อนนะว่า มี ไอเทมหรืออุปกรณ์สวมใส่ส่วนหมวกอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ อ่าผมก็ไปเร็วๆเหมือนเคยนะ ให้เพื่อนๆดูผ่านๆไว้นะครับ หากสนใจอันไหนก็ เตรียมตัวให้พร้อมนะเข้าร่วมกิจกรรมบิงโกได้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็จะมีบัตร ตีบวกอาวุธนะครับที่เป็นบัตรตีบวกสิบด้วยนะ สุดท้ายก็จะเป็นแคปซูลส่วนหมวกระดับ เอส เอส อาร์ นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า มันมีอะไรบ้างนะสำหรับแคปซูลส่วนหมวกระดับ เอส เอส อาร์ นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์กาชานะ ที่น่าสนใจนะครับนะก็จะมีประมาณนี้ อ่ะดังนั้นถ้าใครอยากได้ไอเทมทั้งหมดในกิจกรรมบิงโกก็อย่าลืมมา ปลดล็อกของรางวัลจากตรงนี้กันนะครับ อ่ะ สุดท้ายก็ จะเป็นกิจกรรม นะการลง dungeon นะครับ โดยจะได้รับรางวัลคูณสองนั่นเองนะเพื่อนๆก็ สามารถเข้าร่วม dungeon ตามที่กำหนดไว้นะครับเพื่อที่จะได้รับ รางวัลคูณสองนั่นเองหลังจาก ผ่าน dungeon แล้วนะ นอกจากนี้นะครับ ก็ยังมี การ์ดใหม่มาด้วยนะ แต่ว่าการ์ดใหม่ที่เราจะหาได้นั้นนะครับ เอ่อมันจะหาได้จากร้านค้า Cash Shop นะครับนะซึ่งจะเป็นกล่องสุ่มนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นกล่องสุ่มการ์ดนะที่เพื่อนๆคุ้นเคยนะครับขายอยู่ในร้าน Cash Shop นะ ในราคากล่องละ ยี่สิบ พี ซี ซี Coin นั่นเองนะเราไปดู รายละเอียดในกล่องกันนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ สำหรับ ของรางวัลในกล่องสุ่มการ์ดนะก็จะมีปีกสีดำตัวนี้นะครับ นะเพื่อนๆก็คงมีกันเยอะแล้วแหละนะ แล้วก็หมวกหมีเจ้าประจำเช่นเคย มันน่าจะเปลี่ยนได้แล้วนะสำหรับหมวกหมีเนี่ย อ่าแล้วก็จะเป็นการ์ดนะครับการ์ด Magician นะครับนะคุณสมบัติอันนี้เพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะ สิ่งที่น่าสนใจของกล่องสุ่มใบนี้นะครับก็จะเป็นการ์ดใหม่นั่นเองนะซึ่งคุณสมบัติของการ์ดใหม่ตัวนี้นะครับในแถวที่หนึ่ง มันก็จะบอกไว้ว่า เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ในแถวที่สองทุกๆการตีบวกหนึ่ง นะครับ ในส่วนของรองเท้านะมันก็จะทำการเพิ่มการสร้างความเสียหาย บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มอนที่เป็นประเภทขนาดกลางนะครับนะ ในส่วนของฝากสมุดนะจะเพิ่มการสร้างความเสียหายบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กับมอนขนาดกลางนะครับ ปลดล็อกจะได้รับ Max เอช พี บวก หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเองนะครับ ในส่วนของไอเทมอื่นๆในกล่องสุ่มนะครับมีอะไรน่าสนใจบ้าง ก็จะมีบัตร แลกสัตว์ขี่นะ อันนี้ก็จะเป็นสัตว์ขี่ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น กล่องสุ่ม การ์ดอาชีพนะ กล่องสุ่มการ์ดอาชีพก็จะมีมากมายนะครับ อ่า นอกนั้นก็จะเป็นไอเทมอื่นๆนะ ดังนั้นถ้าใครสนใจอยากได้การ์ดใหม่ นะครับ ก็เตรียม บี ซี ซี Con ไว้กดกล่องสุ่มกันได้นะ โดย ถ้ากดครบ สองร้อย กล่องนะ ก็จะการันตีได้การ์ดใบนี้ไปหนึ่งใบนะ แต่ถ้ากดครบ สี่ร้อย กล่องนะ ก็จะการันตีได้การ์ดใบนี้ไปหนึ่งใบนะครับ นะดังนั้นถ้าใครอยากได้ก็ เตรียมตัวกันไว้ให้ดีๆนะ สำหรับ ตัวอย่างกิจกรรมนะประจำเดือนกันยายนนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะ รายละเอียดกิจกรรมทั้งหมดเพื่อนๆก็สามารถติดตามได้จากการประกาศทางการของเซิร์ฟเวอร์นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณในการติดตามนะ และกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ